เลสเตอร์ตกเป็นข่าวกำลังติดตามพัฒนาการของนูโน่ เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างต่อเนื่อง และหวังที่จะคว้าตัวมาร่วมทีม ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายอนาคตไกลมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรป และถูกจับตาจากเหล่าแมวมองของเหล่าสโมสรชั้นนำ สปอร์ติ้งไม่เต็มใจที่จะปล่อยเขาออกจากทีมในเร็ววันนี้ แต่ก็เช่นเดียวกับหลายทีมในโปรตุเกสที่ได้รับผลกระทบด้านการเงินจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า จึงทำให้พวกเขาอาจยอมรับข้อเสนอที่เหมาะสม แม้จะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ตาม นอกจากทัพจิ้งจอกแล้วยังมีอีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกที่สนใจ โดยนิวคาสเซิลได้สอบถามไปยังสปอร์ติ้งในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งทีมจากโปรตุเกสก็ยินดีที่จะพิจารณาขายที่ราวๆ สิบแปด ล้านปอนด์ บวกโบนัสเสริมในช่วงภาวะการเงินย่ำแย่แบบนี้ รายงานในโปรตุเกสระบุ สปอร์ติ้งพยายามที่จะให้เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ และเพิ่มค่าฉีกสัญญา ในขณะที่ความสนใจในตัวนักเตะจากที่อื่นนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับเมนเดสกลายเป็นตัวเลือกแรกในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นในลีกสูงสุดไปแล้ว เก้า นัด สื่อผู้ดีเผย เดวิดคูตท่านเป่าเลือดผู้ดี จะได้รับหน้าที่คุมห้อง วี เอ อาร์ ในเกมที่ลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกสุดสัปดาห์ หลังเจ้าตัวเคยทำให้สาวกเดอะคอปโกรธจัดในแมตช์ที่หงแดงเสมอเอเวอร์ตันเมื่อกลางเดือนตุลาคม เดวิดครูซจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ในแมตช์ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลพบกับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จากการเปิดเผยของ Daily Mail สื่อดังเมืองผู้ดี คณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพแห่งอังกฤษประกาศสั่งคูดห้ามทำหน้าที่ในฐานะผู้ตัดสินหลักและผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เกมพรีเมียร์ลีกหนึ่งสัปดาห์ หลังเจ้าตัวเมินเฉยที่จะพิจารณาจังหวะสำคัญในแมตช์เอเวอร์ตันเสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง เมื่อกลางเดือนตุลาคม ครูดโดนวิจารณ์อย่างหนักในการทำหน้าที่ตัดสิน วี เอ อาร์ ที่มัวแต่ให้ความสำคัญกับการเช็คล้ำหน้าในจังหวะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารของท็อฟฟี่ปะทะกับเฟอร์กิลฟันไดเท่านั้น โดยไม่สนเช็คจังหวะที่โกลทีมชาติอังกฤษเจตนาพุ่งเสียบหนักใส่แนวรับเลือดดัชซึ่งมีสิทธิ์ที่จะทำให้พิกฟอร์ดโดนใบแดงและเสียจุดโทษได้เลย หลังจากรับใช้โทษแล้วคูดได้โอกาสกลับมาทำหน้าที่เป็นกรรมการ ในแมตช์ที่เชลซีชนะเบิร์นลีย์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา จากนั้นก็กลับมาทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เกมที่อาร์เซนอลพ่ายกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า และล่าสุดเขาจะได้ทำหน้าที่ดูแลห้อง วี เอ อาร์ ที่สต็อกลีย์พาร์คอีกครั้งในแมตช์ที่เดอะฟ็อกซ์ออกไปเยือนหงแดงสุดสัปดาห์นี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะอดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในเกมกับเลสเตอร์อยู่ดี ต่อให้ผลตรวจในรอบใหม่จะออกมาเป็นลบ เพราะกฎของพรีเมียร์ลีกกำหนดว่าคนที่เคยมีผลตรวจเป็นบวกจำเป็นต้องกักตัวเอง สิบ วันในตอนที่เดินทางมาถึงอังกฤษ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลจะอดช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ต้นสังกัดจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ต่อให้ผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า รอบต่อไปจะออกมาเป็นลบก็ตาม เนื่องจากติดกฎการรับมือกับเชื้อร้ายของพรีเมียร์ลีก เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซาลาห์โดนตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระหว่างอยู่กับทีมชาติอียิปต์จนทำให้จำเป็นจะต้องได้รับการกักตัว แต่ไม่นานมานี้ฮุสซามฮอสนีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอียิปต์เปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเข้ารับการตรวจอีกครั้งในวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤศจิกายน และเชื่อว่าผลตรวจจะออกมาเป็นลบ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ได้แสดงอาการให้เห็นถึงการติดเชื้อเลย ซึ่งนั่นทำให้มีการมองกันว่าถ้าผลตรวจรอบใหม่เป็นลบแล้วนั้น เขาอาจจะช่วยทีมในเกมเจอกับเลสเตอร์ได้ อย่างไรก็ตามกฎของพรีเมียร์ลีกกำหนดไว้ว่านักเตะทุกคนที่เคยมีผลตรวจเป็นบวกจำเป็นจะต้องกักตัวอีกอย่างน้อย สิบ วันแบบไม่มีข้อยกเว้น นั่นหมายความว่าต่อให้ผลตรวจวันที่ สิบเก้า นี้เป็นลบ และซาลาห์ได้เดินทางกลับไปยังลิเวอร์พูล รวมถึงผ่านการตรวจที่สนามบิน เขาก็ต้องกักตัวหลังจากนั้นอีก สิบ วัน ก่อนจะได้รับอนุญาตให้ลงเล่นอีกครั้ง นอกจากนี้ซาลาห์ต้องเกลี้ยกล่อมให้หน่วยงานรัฐบาลของสหราชอาณาจักรยอมรับฟังให้ได้ด้วยว่าที่ผ่านมาเขากักตัวกับทีมชาติอียิปต์เป็นอย่างดี เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินมาตรการที่เข้มงวดแบบที่ใช้กับประชาชนทั่วไป เพราะกฎของสหราชอาณาจักรกับกฎของพรีเมียร์ลีกเป็นกฎที่แยกออกจากกัน ซึ่งกฎของสหราชอาณาจักรระบุทุกคนที่มาจากต่างแดนจะต้องกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วัน ยกเว้นว่าคนคนนั้นจะเป็นนักเตะจากต่างแดนที่รับการกักตัวกับทีมชาติมาเป็นอย่างดีแล้ว เจมส์ จัสติน ฟูลแบ็กดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงสนามตลอด เก้าสิบ นาที และช่วยยิง หนึ่ง ประตูในเกมที่ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เปิดบ้านชนะแอลเบเนียไป ห้าศูนย์ ในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด ยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือก โดย สาม แต้มในเกมนัดนี้ทำให้ทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก จบรอบคัดเลือกในฐานะแชมป์ของกลุ่ม สี่ เก็บไป ยี่สิบแปด คะแนน มีสถิติชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง จาก สิบ นัด ส่วนเคเรซี่ อิเฮนาโชได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนาม แปดสิบสาม นาที ในเกม แอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกกลุ่ม L ที่ไนจีเรียบุกไปเสมอกับเซราลีโอน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เช็คลิสต์บรรดานักเตะบาดเจ็บของหงแดง ซึ่งขณะนี้มีปัญหาเดี้ยงยาวนับสิบคนเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ ก่อนเจอศึกหนัก เปิดบ้านดวลจ่าฝูงเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง หนึ่ง เฟอร์กิล ฟันไดค์ เดี้ยงยาวไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาจากการเข้าปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้จนต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าและมีโอกาสสูงที่จะปิดฉากฤดูกาลนี้ไปก่อนใคร โอกาสคัมแบ็กพักยาวๆไปไร้กำหนดคืนสนาม สอง โจโกเมส อีกหนึ่งตัวหลักในแนวรับของลิเวอร์พูลซึ่งต้องพักยาวหลังได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าระหว่างลงฝึกซ้อมไปกับทีมชาติอังกฤษและต้องเข้ารับการผ่าตัดไปแล้วเช่นกัน โอกาสคัมแบ็กเหมือนลูกพี่ฟานไดค์ สาม ฟาบินโญ ดาวเตะสารพัดประโยชน์เจ็บแฮมสตริงมาจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับมิเทอร์แลนด์ช่วงปลายเดือนตุลาและพักยาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โอกาสคัมแบ็ก เตรียมกลับมาซ้อมได้แต่ยังไม่พร้อมปะทะกับจิ้งจอกสยาม สี่ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน เจ็บแฮมสตริงจากการลงสนามให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ในเกมที่บุกไปชนะเซอร์เบียศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบเพย์ออฟเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว โอกาสคัมแบ็ก ห้าสิบ ห้าสิบ ห้า เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง เจ็บแฮมสตริงและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังในเกมที่เสมอแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอกาสคัมแบ็ก น่าจะช่วงต้นเดือนธันวาคม หก จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กัปตันทีมหงแดงเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังในเกมที่ทีมชาติอังกฤษพบกับเบลเยียมในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โอกาสของเฮนโดไม่หนักเท่าไหร่มีลุ้นลงบู๊กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ เจ็ด เตียโก อาคันทาร่า มิดฟิลด์เลือดกระทิงเจ็บเข่าและพักยาวมาตั้งแต่เกมที่พบกับเอเวอร์ตันเมื่อกลางเดือนที่แล้วโอกาสคัมแบ็ก ลุ้นกลับมามีชื่อในแมตช์เจอเลสเตอร์ แปด รีดวิลเลียม ไอดี้โบทรอย เฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เผยว่ากองหลังดาวรุ่งหงแดงรายนี้มีอาการเจ็บบริเวณสะโพกและไม่ได้ลงสนามในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก ซึ่งพบกับแอลเบเนียเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โอกาสคัมแบ็ก อาการไม่น่าเป็นห่วงและน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับเลสเตอร์ เก้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาวยิงขวัญใจเดอะคอปติดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยรายงานระบุเจ้าตัวน่าจะได้รับเชื้อระหว่างเข้าไปร่วมงานแต่งงานของพี่ชายที่อียิปต์ โอกาสคัมแบ็กคงต้องอยู่ห่างกันสักพักนะโมซาลาห์ สิบ อเล็ก ออกเลด แชมเบอร์เลน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยังไม่ได้ลงสนามช่วยทีมแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ หลังได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่ามาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเมื่อเดือนสิงหาคม โอกาสคัมแบ็กอาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ต้องใช้เวลาพักฟื้นและเรียกความฟิตอีกสักระยะ ห้าหัวหอกไร้สังกัดที่เหมาะจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก หนึ่ง มาริโอ มานซูคิส สลาตัน อิบราฮิโมวิชในวัย สามสิบเก้า ปีพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข หลังยิงประตูให้กับมิลาน แล้วเหตุใดอดีตกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกและยูเว่ในวัย สามสิบสี่ ปี จะไม่สมควรได้รับโอกาสอีกครั้งดูบ้าง สอง มาริโอ บาโลเตลลี่ ดาวเตะเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันสิบ ไม่สามารถพาเบชชาทีมจากบ้านเกิดตัวเองรอดพ้นจากการตกชั้นไปได้ ปัจจุบันในวัยเพียง สามสิบ ปี บาโลกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัด ทั้งที่เคยเล่นให้กับยักษ์ใหญ่ในยุโรปมากหน้าหลายตา แต่ด้วยความที่เป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้และไร้ระเบียบวินัย เขาจึงยังว่างงานอยู่จนถึงวันนี้